เอาละครับสวัสดีชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสลาม Minecraft นะฮะก็ แหม่ห่างหายกันเป็นนานกันนะครับ ก็มาอีกพบผมกับ mod เออ อีกแล้วโอเค mod อีกแล้วอืม mod ในครั้งนี้คือ mod เอออันนี้อะไรนะที่มันจะนี่ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงเราให้กลายเป็นเออ อะไรนะ บล็อกที่จะเปลี่ยนแปลงเรากลายเป็นบล็อกเนาะ เออแล้วก็วิธี craft ก็ง่ายมากครับผม นี่ฮะก็วิธี craft ก็แค่ นี่เอาพวกอะไรนะพวกชุดเอาอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็เลือกบล็อกนะครับมันจะเป็นได้แค่เออ บางบล็อกมันก็ไม่เป็นนะเออ ก็อยากผมก็อยากแจ้งผู้พัฒนานะครับให้เออ แปลงร่างกายเป็นทุกบล็อกได้เนาะมันเล่นกับเพื่อนได้ที่สนุกอ่ะนี่ผม นี่เขาจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะครับ เตาเผา อย่างเช่นเอออะไรนะบล็อกบล็อกสมุดเออบล็อกหนังสืออ่ะนี่ แล้วผมวิธีครับก็ง่ายมากครับผม วิธีใส่อะไรครับให้ท่านผู้ชมนี่ครับ กดค้างครับผม และนี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นตัวนี่ นี่ครับผมจะเป็นเสียงนั่นคุณผู้ชมไม่เห็นตัวเลย นี่ครับผมจะปรากฏขึ้นมาครับโต๊ะครับจะปรากฏมา น้ำลองดูกันนะครับผมอ่ะ อ้าวนี่ครับผมอ่ะนี่ครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แค่ท่านผู้ชมรอเนี่ยไอ้สีเขียวๆเนี่ยข้างล่างนี่ครับ เลื่อนจนกว่าจะเต็มครับท่านผู้ชมก็จะเนียนนะ เดี๋ยวนะครับ รอสักพัก นะเห็นไหมท่านผู้ชมก็เนียน อ่ะท่านผู้ชมสามารถก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ เออก็เป็นได้ทุกบล็อกครับบล็อกเพชรอ่ะนี่จึ๊บ ก็สามารถลอบฆ่าเพื่อนเราได้นะอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะเห็นไหม เนียน พวกหนังสือล่ะอ้าวเนียน อ่ะเนียนโอ้เนียน แม้แต่บล็อกกอง อืมบล็อกกอง อืม ก็จะแปลงร่างเป็นทุกบล็อกได้เลยนะโอเค แปลงร่างได้เป็นทุกบล็อกนะครับวิธีถอดนั่นเหรอวิธีถอดก็อันนี้แค่ดึงนี่มาไว้นี่จึ๊บ แค่ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ท่านผู้ชมก็เอออ๋อดึงอันนี้ออกมา นี่เอออ่ะท่านผู้ชมก็กลายเป็น ตัวเราเหมือนเดิมแล้วนะ นี่ครับผม นี่ฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับมอดที่ผมเอามาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมหายไปนานก็ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ เพราะว่ามีเออเวลาผมจะมาอัดตอนนี้ก็จะมีไอ้พวก มันชอบมารำควานผมอะ มันชอบมาวุ่นวายเป็นอะไรกับผมอะ นั่นแหละครับผม ผมก็ไม่มีเวลาเนาะผมก็มีธุระทางบ้านนิดหน่อยก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาลงคลิป เออก็ต่อไปจะ ตอนไหนมีเวลาผมจะลงให้นะเอาละครับผมก็ชอบไปไหนครับมอดเนี้ย อาจจะรีวิวไม่ค่อยเยอะนะครับผม mod นี่ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับผมก็ก่อนก่อนที่ผมจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะ เพื่อคลิปต่อไปเราจะมี mod ดีๆอ่ะแต่ผมขอ spoil ก่อนนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็น mod ปืน สาม ดี นะโอเคนะครับผมก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะฮะคลิปต้นฉบับใต้คลิปนะครับ ต้นฉบับอะไรต่างๆอยู่ใต้คลิปครับผมบ๊ายบาย